สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัชรีพรขำเลิศ ผู้ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลสองวัดหลวงปรีชากูล ปฏิบัติการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รายวิชาคณิตศาสตร์ ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาความสามารถในการบวกจำนวนเต็ม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง โดยใช้สื่อประกอบการเรียนรู้ เนื่องจากดิฉันปฏิบัติการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รายวิชาคณิตศาสตร์ มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงพบว่าในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง นักเรียนส่วนใหญ่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องจำนวนเต็ม ต่ำกว่าเกณฑ์ร้อยละหกสิบ ประกอบกับเรื่องจำนวนเต็มมีความสำคัญมาก เนื่องจากเป็นพื้นฐานของการเรียนในเนื้อหาอื่นๆ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และในระดับสูงขึ้นไป สำหรับเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากเรื่องจำนวนเต็ม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ได้แก่ เรื่องเลขยกกำลัง และเรื่องทศนิยมและเศษส่วน ในภาคเรียนที่ หนึ่ง และเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวในภาคเรียนที่สองซึ่งเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนี้ เป็นพื้นฐานในการเรียนเรื่องอื่นๆ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง อีก ได้แก่ เรื่องอัตราส่วน สัดส่วน และร้อยละ และเรื่องกราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้นในภาคเรียนที่สอง นอกจากนี้ เรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ยังเป็นพื้นฐานในการเรียนเนื้อหาในระดับชั้นอื่นๆ อีกได้แก่ เรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสเรื่องปริซึมและทรงกระบอก เรื่องเลขยกกำลัง เรื่องสถิติ และเรื่องเส้นขนานในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เรื่องวงกลม เรื่องพีระมิด กรวยและทรงกลม เรื่องความน่าจะเป็น และเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สำหรับเรื่องเลขยกกำลัง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนั้นก็เป็นพื้นฐานในการเรียนเนื้อหาในระดับชั้นอื่นๆด้วยได้แก่ เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริง เรื่องพหุนาม และเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนาม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสูงกว่าสอง เรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียว และเรื่องกราฟของฟังก์ชันกำลังสอง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้เป็นพื้นฐานในการเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าเรื่องจำนวนเต็มเป็นพื้นฐานเบื้องต้นในการเรียนคณิตศาสตร์ในเนื้อหาดังกล่าวข้างต้น และเป็นพื้นฐานในการเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเอง ถ้าไม่เข้าใจในเรื่องจำนวนเต็มตั้งแต่แรกเริ่ม ก็จะทำให้ไม่สามารถเรียนในเนื้อหาอื่นๆต่อไปได้อย่างราบรื่นได้ ดังนั้นดิฉันจึงเลือกทำประเด็นที่ท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาความสามารถในการบวกจำนวนเต็ม ซึ่งเป็นการดำเนินการอย่างแรกของจำนวนเต็ม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง ซึ่งเป็นนักเรียนในประจำชั้น โดยใช้สื่อประกอบการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจความหมายของการบวกจำนวนเต็มอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ